ภูมิชัย
ต้องซ้ำนี่
เรียนคุณครูประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน พวกเรากลุ่ม 3 จะมานำเสนอโครงงานเรื่องตู้ฟักไข่ มีสมาชิกดังนี้
สวัสดีครับผมนายอาทิตย์สิทธิคำ
สวัสดีครับผมนายสุพนัสสุจริต
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิลปศรวัฒนภูมิชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมุทิตา สวยโสภาค่ะ
สวัสดีครับผมนายพงศกรเสมอทรัพย์ครับ
บทที่ 1 บทนำ ความเป็นมาและความสำคัญ
จะเก่งแน่
ในปัจจุบันได้มีเกษตรกรหันมาเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่หรือไก่ที่เลี้ยงสำหรับการขยายพันธุ์ แต่เกษตรกรส่วนมากไม่ค่อยมีความชำนาญทางด้านนี้มากนัก และยังใช้ชีวิตเดิมๆทำให้ผลผลิตที่ได้มานั้นค่อนข้างน้อย
ต่อเลยครับต่อเลย
สภาพแวดล้อม อายุของแม่พันธุ์ไก่ที่อาหารที่ใช้เลี้ยงไก่ และอุณหภูมิในการฟักไข่ไก่ที่จะต้องปรับให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และในปัจจุบันได้มีการนำวิธีการทางเทคโนโลยีมาปรับใช้โดยการสร้างเครื่องฟักไข่ไก่หรือตู้ฟักไข่ไก่ที่ทำให้ประสิทธิภาพในการฟักไข่ไก่เพิ่มมากขึ้น และการที่จะฟักไข่ไก่ให้ได้ผลดีนั้น แม่ไก่เองก็ต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแรง และไม่เกิดโรคระบาด ซึ่งหากไม่ป้องกันการก็อาจจะทำให้การฟักไข่ไก่นั้นไม่ได้ประสิทธิภาพ และข้อมูลนี้น่าจะเป็นข้อมูลเสริมให้กับเกษตรกร
อย่าลืมฟังแล้วเตรียมคำถามด้วยนะครับสอบ
ที่เลี้ยงไก่อีก อย่างหนึ่ง 1.2 วัตถุประสงค์ของปัญหา เพื่อประดิษฐ์ตู้ฟักไข่ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของตู้ฟักไข่ ขอบเขตการศึกษาค้นคว้า ระยะเวลาวันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2566 สภาพที่ดำเนินการ สมมุติฐาน ตู้ฟักไข่สามารถฟักไข่ได้จริงและมีประสิทธิภาพ
เร็วมาก
นิยามเชิงปฏิบัติการ
จดไม่ทัน
ตู้ฟักไข่หมายถึงเครื่องฟักไข่ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เลียนแบบการฟักของแม่ไก่
ใช่
ประสิทธิภาพของตู้ฟักไข่หมายถึงใช้งานง่าย
เชี่ย ยังไม่จบเลย
ไม่ต้องตั้งค่าให้ยุ่งยาก <coughs> ให้เครื่องมันทำงานของมันเอง
อ้อมไม่ได้เอาด้วยกันเฉย
ประโยชน์ที่ควรคาดว่าจะได้รับ ได้ตู้ฟักไข่ที่ใช้งานได้จริง
ก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ตู้ฟักไข่มีประสิทธิภาพในการฟักไข่ได้
อืม
ทฤษฎีและงานวิจัยเกี่ยวข้อง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สายพันธุ์ไก่ อุณหภูมิ อุปกรณ์ในการทำตู้ฟักไข่ งานวิจัยของ
สตีฟาน
สตีฟาน และ
สตี
ยุทธนา
สตีฟาน สตีฟาน
เจ๊ทำไมเออ
ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สายพันธุ์ไก่ ประเภทของไก่ในส่วนของการเพาะเลี้ยงเราจะแบ่งประเภทไก่โดยยึดเอาลักษณะการใช้งานการใช้ประโยชน์จากไก่เป็นหลัก จึงจำแนกได้เป็น3กลุ่ม คือ ไก่ไข่ ไก่เนื้อ และ
ไก่เหี้ย
ไก่
ไก่ทวีผสม
ไก่เหี้ย
ไก่เลี้ยงกับใครไง
เขาซื้อเขาซื้อ
อุณหภูมิที่เหมาะสมในการฟักไข่ 37.6 ถึง 38.8 องศาเซลเซียส เครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้น <coughs> เครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้น เป็นเครื่องวัดและควบคุมความชื้นที่ทั่วไป อุณหภูมิที่ไม่นิ่ง หรือมีตัวแปรมากวนระบบ เหมาะกับงานวัดและความ
ปิ๊ก มีชิ้นแรกอยู่ที่มัน
ควบคุมอุณหภูมิ
บอก ไม่ค่ะ ร่วมซบไม่จะไปกัน
อุตสาหกรรมประเภททุกประเภท
ไม่สูงเกี่ยวกับคน
เช่น การประยุกต์ การใช้งาน
ลูกเขาบน ลูกแม่เหมือนกันอุณหภูมิ
ห้องอบไล่ความชื้น ฟาร์มการเกษตรต่างๆ เช่น ฟาร์มเพาะเห็ด ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ อุตสาหกรรมการผลิต อุปกรณ์ในการทำตู้ฟักไข่ กล่องพลาสติก กล่องพลาสติกใช้สำหรับเป็นที่รองรับในการฟักไข่
เดี๋ยว
อุปกรณ์ในการทำตู้ฟักไข่ พัดลม
120
ใช้ในการเปิดเพื่อระบายความร้อน ไม่ให้ความร้อนสูงเกินไป อาจจะทำให้ไข่ไม่ฟักตัวได้ อุปกรณ์ในการทำตู้ฟักไข่
ตัวหนังสือมันอ่านยาก
อะแดปเตอร์แปลงไฟพัดลม ใช้ในการแปลงไฟพัดลม
มาหาอุปกรณ์
อุปกรณ์ในการทำตู้ฟักไข่ อ๋อ ลืมไป ขอโทษ ขั้วบวกหลอดไฟ2ชุด ใช้ในการให้ความร้อนในการฟักไข่ เพื่อจำลองการทับไข่ของแม่ไก่ ตะกร้า ใช้ในการวางไข่เพื่อไม่ให้ไข่แตก
เอ้า
ไม่
เรียกโคตรไว้อ่ะ
บทที่2 ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง
อ่านไม่ทัน
งานวิจัยของสตีฟา สมานพิทักษ์และยุทธนา ศรีอุดม ฟักไข่มาใช้ทดแทนการขยายพันธุ์ด้วยวิธี
เอ้ยต้องไปซื้อเอา
กำวิธีธรรมชาติ ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยลดปัญหาดังกล่าว
เดี๋ยวหา มาลูกไป
สี่ข้างต้นได้ ดังนั้น
มาแล้วครับพอแล้วใส่
ตัวหนังสืออ่านยากมาก
งาน
อ่าน
วิจัย
งานเลยสอง
อันนี้อ่าน
งานวิจัยสติปัญ
ทฤษฎีการฟักไข่
ยายส่งไลน์ให้เบิ่งนำแหน่
ปัจจัยสำคัญในการฟักไข่ประกอบด้วย
มาเอง
อุณหภูมิ
พอที่
อุณหภูมิเป็นปัจจัยสำคัญในการฟักไข่ อุณหภูมิฟักที่เหมาะแบ่งออกเป็น2ระยะ คือระยะ 18 วันแรก
ส่งแล้วก็
จะใช้อุณหภูมิประมาณ 37.5 ถึง 37.8 องศา
อ่านดูเยอะมาก
และในระยะ 3 วันหลังใช้อุณหภูมิประมาณ 37.2 ถึง 37.5 องศาเซลเซียสเหรอ
อย่าง
ใช่ ความชื้นในระยะการเจริญของตัวอ่อนจำเป็นต้องได้รับความชื้นที่เหมาะสม
อืม
ประกอบไปด้วย
เขาส่งเนี่ยนะ รอครูต้องเช็ค
ในช่วง 19 วันแรกของการฟักไข่ ต้องการความชื้นสัม
สัมพัทธ์
พัทธ์ประมาณ 60% แต่ในช่วง 3 วันสุดท้ายของการฟักไข่ จะต้องการความชื้นสัมผัสประมาณ 70-75% เพื่อให้ลูกไก่สามารถเจาะเข้าไป ในช่องอากาศได้สะดวก และช่วยให้ ขนฟูหลังจากฟักออกแล้ว อากาศและการถ่ายเทอากาศในตู้ฟักไข่ ปริมาณอากาศและ อัตราการไหลเวียนของอากาศในตู้ฟักที่เหมาะสมนั้น ในระยะแรกของการฟัก การแลกเปลี่ยนก๊าซเกิดขึ้นน้อย แต่การแลกเปลี่ยนจะมากขึ้นเมื่อลูกไก่มีการ เจริญมากขึ้น โดยไข่ 100 ฟอง ต้องการออกซิเจน ประมาณ 4.5 ลูกบาศก์ฟุตต่อวัน และปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาประมาณ 2.5 ลูกบาศก์ฟุตต่อวัน การวางไข่ในตู้ฟักจะต้องวางเอาด้าน
ด้าน
ป้าน
เป็นยังไงเนาะ
จะให้ผลดีและ จากการทดลองวางไข่ฟักโดย เอาด้านแหลมขึ้นจะทำให้การฟักออก ลดลงประมาณ 10% การ
เขาก็เป็นแบบนี้ เย็น เย็น มาพี่
กลับ
มาพี่
ไข่ฟัก
มาพี่
ตู้ที่ฟักมีอุปกรณ์สำหรับ กลับไข่อัตโนมัติควรกลับไข่ทุกๆชั่วโมง
มาแต่โต อันนี้เป็นซื้อเราเลยวะ
การ
อ๋อ
อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบ
เจ้าของคือออกของมา
ผู้วิจัยได้ออกแบบและสร้างตู้ฟักไข่
เอาแล้ว ใช่
งั้นเดี๋ยวเจ้าของคือ
ขนาด 50 คูณ 60 คูณ 75
ไปเอาของที่เคยมาก่อนแล้ว
อืม
เซนติเมตร
พี่จัดการ
ดังแสดง
เครื่องโรงงานไฟฟ้า
สามารถวางถาดไข่ได้
เครื่องจากโรงงานไฟฟ้าเครื่อง แบบจากของมาสอนบน
สามชั้นโดย
บอบ
แต่ละชั้นสามารถบรรจุได้
ที่ผมก็รู้สึก200
50
โอเค
อุปกรณ์ในการเก็บข้อมูล
โดนแล้ว
เอาเงินไปคืนเพื่อนเขาขาย
ประกอบไปด้วย
เดี๋ยวเอา
ก็ได้
1
เรื่องมันหมดเลย
ขาย
สายเทอร์โมคัปเปิล สายเทอร์โมคัปเปิล สำหรับตรวจ วัดอุณหภูมิโดยมีความแม่นยำ 2. เครื่องบันทึก อุณหภูมิ ช่องสัญญาณความแม่นยำ
มันเป็น
3. เครื่องวัดปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าแบบ เต้าเสียบ แรงดันไฟฟ้ากว้าง 230 ถึง 250 โวลต์ 4. เครื่องบันทึกอุณหภูมิและความชื้น ช่วงการวัดอุณหภูมิ 40 ถึง 80 องศา และช่วยการวัดความชื้น 0 ถึง 100% ต่อไป ขั้นตอนการทดสอบ ผู้วิจัยได้ทำการออกแบบและจัดทำตู้ฟักไข่ ต้นแบบ เพื่อทำการทดสอบฟักไข่สายพันธุ์ไก่ เลกฮอน โดยทดสอบฟักไข่จำนวน 21 วันทำการทดสอบสาขาวิศวกรรมเครื่องกลคณะ วิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ล้านนาตาก
ไหลขึ้นน้ำ
เป็นยังไงเนาะร้านหน้าตาเนาะ
ร้านอย่างวะ
กระลาหน้าตา
ร้านนาตาก ถูกปะ
มีแก้หัวเลย
อาทิตย์
ตื่นเต้นนิดนึง
แก้หัวเลย
แต่เราติด
อ้าว
ตื่นเต้น
ผลการวิจัยและอภิปรายผลการออกแบบและจัดทำตู้ฟักไข่ ต้นทุนต่ำ และ ทำการทดลองฟักไข่ สายพันธุ์ไก่
เ
เลกฮอร์นจำนวน 30 ฟอง โดยทดสอบ 21 วันมี การใช้พลังงานไฟฟ้ารวมทั้งสิ้น
มันคือไหนวะ เมื่อ16
16.8 ซึ่งผลการทดสอบประกอบ
ของเราประมาณ น้อยน่าจะน้อยกว่านี้
ไปด้วย 1. ผลของอุณหภูมิ
แต่นี้น้อยกว่านี้
ภายใน
แต่นี้มันยิบจ้ะ
และภายนอกตู้ฟักไข่ จากการทดสอบบันทึกข้อมูลอุณหภูมิภายในและภายนอกตู้ฟักไข่ โดยทำการบันทึกข้อมูลตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
อืม
เสียงกูสิเบิดเลอะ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 
โอ้โห แต่น้องโอ้ย
โอ้โห
ผลการอบรมเชิงปฏิบัติ การถ่ายทอดเทคโนโลยีตู้ฟักไข่
แล้ว
กับคนในชุมชน
จริง
และผลการประเมินความพึงพอใจต่อการดำเนินการจัดกิจกรรมโดย
แต่ผมมันคือพ่อประหยัด
มีผู้เข้ารับ
เอาคือเรือน้อยแบบ
การฝึกอบรมจำนวน 15 คน ดังแสดงใน
อ๋อบ่เป็นหยัง
ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการดำเนินกิจกรรม การอบรมเชิงปฏิบัติการใช้ตู้ฟักไข่ โดยผลประเมินพบว่า คะแนนการประเมินพึงพอใจ ด้านความรู้และเข้าใจได้คะแนนสูงสุดคือ 4.46 รองลงมาคือ ด้านสถานที่ระยะเวลาอาหารและคะแนน 4.33 ส่วนการประเมิน ด้านการความรู้ไปใช้คะแนนต่ำสุดคือ 4.16
อันนี้งานวิจัยเขาใช่ไหม
ครับ
โอ้เอามาเยอะมากเลยนะ
อะไร
ที่จริงไม่ต้องเอามาเยอะขนาดนั้นก็ได้
งานวิจัยแน่นปัก
งานวิจัยประมาณ20กว่าหน้าได้มั้ง
อ๋อ
งานวิจัยเพราะใส่
บทที่ 3 วัสดุอุปกรณ์และการดำเนินการ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องควบคุมอุณหภูมิ เครื่องวัดความชื้น กล่องพลาสติก อุ้ย อุ้ย ถึงแล้ว กล่องพลาสติกทนความร้อน พัดลม8
เซนติเมตร 12
เซน เซน
เซนติเมตร
12
8 เซนติเมตร 12 โวลต์ ประหยัด
เนี่ย
อะแดปเตอร์เปลี่ยน
ไป
อะแดปเตอร์แปลงไฟพัดลม ขั้วหลอดไฟ 2 ชุดตะกร้า
ไกลไหม
เลข 1.0.5
ถ้าไกลกับพื้นที่ได้ ไกลกับพื้
ตั้งไงล่ะ
แค่วัสดุโรงเรียนนี่เลย
ไป
ห้องไหน
การดำเนินงานขั้นตอนที่1วัดขนาดเครื่องควบคุมอุณหภูมิและเจาะรูบนฝากล่องเพื่อใส่เครื่องควบคุมอุณหภูมิแล้วก็เอาสาย เคเบิลรัด ขั้นตอนที่2วัดขนาดเครื่องวัดความชื้นแล้วเจาะรูบนฝากล่องเพื่อใส่เครื่องวัด
เฮ้ยเขาไม่ได้อธิบาย
ความชื้น แล้วเอาสายเคเบิลรัด
อ๋อเขายังไม่ได้อธิบาย
ขั้นตอนที่3วัดขนาดหลอดไฟแล้วเจาะรูบนฝากล่องแล้วเอาหลอดไฟใส่ลงไป2ดวง และ สายเคเบิลรัด
ใจเย็น
ขั้นตอนที่4วัดขนาดพัดลมระบายความร้อนแล้วเจาะรูบนฝากล่อง แล้วเอาพัดลมระบายความร้อนใส่ลงไป ขั้นตอนที่5เจาะรูรอบกล่องเพื่อระบายความร้อนช่วยให้พัดลมระบายความร้อน ขั้นตอนที่6ต่อสาย ไฟหลอดไฟให้เรียบร้อยและก็ต่อ สายไฟเครื่องควบคุม อุณหภูมิและเครื่องวัดความชื้นให้เรียบร้อยต่อสายไฟพัดลมระบายและความร้อนให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่7นำสายไฟที่เราต่อเรียบร้อยมาเสียบปลั๊กไฟ
พวกผมกลุ่ม3ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
คำถาม
ครับ
คำถามกลุ่มที่ ครับ
อ๋อแต่ งบประมาณและข้อดีของการทำตู้ฟักไข่ครับ
งบประมาณ
งบประมาณ
ข้อดี
งบประมาณอยู่ที่ประมาณ600 บาทครับข้อดีการทำตู้ฟักไข่ เพื่อ ลดการสูญเสียของลูกไก่ครับ
แล้วก็ อุปกรณ์หลักในการทำตู้ฟักไข่ครับ
หลอดไฟครับผม
ไฟมีอะไรมีนอกจากหลอดไฟมีอะไรเพิ่มเติม
หลอดไฟเครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดความชื้นครับอุปกรณ์ครับแล้วก็พัดลมครับ
พัดลมไว้ทำไมครับพัดลม
ระบายความร้อนครับ
ความร้อน
ครับ
แล้วก็ถามอีกได้ไหมครับ
เอารอให้เพื่อนก่อนรอให้เพื่อนก่อนกลุ่มตัวเองครบแล้วไม่ใช่เหรอสองคำถาม กลุ่มอื่นครับ
สอง
เดี๋ยวกูช่วยหา
กลุ่ม ถ้าอุณหภูมิน้อยเกินไปจะมีผลอย่างไรกับไข่
ทำให้ไข่ไก่ไม่ฟักครับ
ไม่ฟักไม่ฟักนี่หมายถึงมันเน่าหรือมันเป็นยังไง หรือมันไม่ฟักเลยออกไปเลยเป็น ยังไง
มันยังไง
คำว่าไม่ฟักนี่คือสื่อถึงว่า
มันอาจจะสุกก็ได้ครับ
อ๋อ ถึงขั้นขนาดสุกเลยเหรอ มีอะไรถามต่อครับเชิญครับ
กูก็หาไม่ได้ไม่ได้
อุณหภูมิที่เหมาะสมไหม
ถามเลยครับ
กูถามคนเดียวเลย
อุณหภูมิที่เหมาะสมคือเท่าไหร่คะ
อุณหภูมิที่เหมาะสมคือ37ถึง38ครับ
องศา
องศาเซลเซียสครับ
อุณหภูมิที่เหมาะสม
ครับ
หมายถึงอุณหภูมิที่เหมาะกับการฟักไข่ใช่ไหม
ครับ
30เท่าไหร่นะ
37ถึง38องศาเซลเซียสครับ
อ๋อก็แสดงว่าใกล้ๆกับอุณหภูมิร่างกายเรา
ครับ
หมดยังครับเหนื่อยมีไหมคำถาม
ครับ
ปรบมือเพื่อนเลยครับ
นี่ ใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง เอา